ง2ใบครับ
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ เรากำลังจะออกเดินทางไปสถานีสำโรงครับแต่ก็ขึ้นมาไม่ทัน วันนี้ รถออกไปแล้ว ตอนนี้รถมาแล้วครับ รถมาแล้วไม่มีคนลงเราก็ขึ้นแล้วครับ ก็คน ค่อนข้าง ไม่เยอะ เดี๋ยวเดินไปท้ายขบวน วันนี้ได้ขึ้นมารถมีจอให้ดูสถานีต่อไป E20 ศรีนครินทร์ แต่เราไปเจอกันที่สำโรงครับ ช่วงนี้จะเป็นช่วงที่ยังมองเห็นแม่น้ำเจ้าพระยาอยู่ช่วงสถานีปากน้ำแล้วก็ช่วงที่ จะเข้าสถานี โรงเรียนในเรือครับเมื่อกี้นี้จะเป็น ที่ผ่านมาก็จะมีหอชมเมืองมีศาลากลางสมุทรปราการแล้วตอนนี้ก็คือ สถานีโรงเรียนในเรือครับ
โรงเรียนนายเรือ Royal Thai Naval Academy
That although the wearing of masks has been relaxed for outdoor public areas, BTS SkyTrain suggests that you still wear a mask while using the
นี่คือวิว บนรถไฟฟ้า BTS ที่เราสามารถมองเห็นช้างเอราวัณได้แต่ก็ ต้องถ่ายห่างๆเฟรมหน่อยครับ ตอนนี้กำลัง เข้าจอดที่สถานีปกเจ้า
เจ้า สถานีต่อไป สำโรง ผู้โดยสารสามารถเปลี่ยนเส้นทางไปรถไฟฟ้ามหานครสายสีเหลืองได้ที่สถานี ประตูรถจะเปิดด้าน Next station สำโรง On the yellow line. Doors will open on the right hand side of the train. ประตูรถจะเปิดด้านขวา สำโรง Doors will open on the right hand side of the train.
ตอนนี้ก็มาถึงที่สถานีสำโรงครับ ก็คือ ที่สถานีนี้ก็สามารถที่จะต่อไป MRT สีเหลืองได้ อันนี้ขบวนที่ผมมาจาก สมุทรปราการนะครับ อันนี้คือบรรยากาศบน BTS สีเขียวนะครับ และที่นี่คือสถานีสำโรงนะ เราก็จะออกไปที่ทางออกที่3คือวันนี้ก็จะมาดูนะครับ วันนี้เป็นวันหยุดวันอาทิตย์ ว่าที่สถานี สำโรงเป็นยังไงนะครับ มาดูแล้วตรงจุดนี้นะครับ ก็ไม่เยอะนะครับ คนไม่หนาแน่น เดี๋ยวเราก็จะไปที่สถานีสีเหลืองนะครับ จากที่กำลังเดินเข้าไปนี้ก็มีผู้โดยสารเดินสวนออกมา มากพอสมควร คือจากประสบการณ์ที่ใช้มานี่ก็ เป็นครั้งที่10ก็ ที่จุดนี้นะครับที่สถานีนี้ก็มีการสัญจรไปมาของ ผู้คนมากขึ้นอย่างชัดเจนนะ แล้ววันนี้ก็เป็นวันที่25แล้วก็คือ ใกล้จะถึงวันที่3กรกฎาคมนะครับเพราะว่าก็เกือบจะครบ1เดือนแล้ว
Please keep out of the way so
ในนี้มีคิวนะครับมีคิวต่อ แต่ว่าวันนี้วันอาทิตย์ครับ คนก็เยอะพอสมควร ก็คือถ้าใครยังไม่มาลองใช้ก็มาลองใช้นะครับตอนนี้ยังไม่มีค่าใช้จ่าย ตอนนี้กำลังรอคิวที่จะกด บัตรโดยสารนะ
สามารถเดินได้เลยนะคะแปะได้เลยนะคะ ไม่มีบัตรแรปิดนะคะรบกวนต่อแถวรับบัตรก่อนนะหน้าตู้นะคะ บัตรแรปิด BTS ID เดินเข้าได้เลยนะคะ
ไปกดไฟสีกีทา
ก่อนนะคะต่อแถวนิดนึงนะ ใช้ได้ค่ะบัตร BTS นะคะ
รบกวนผู้โดยสารที่เดินมาใหม่นะคะบัตรและปิด BTS นะคะเดินแตะเข้าได้เลยไม่มีบัตรและปิดนะคะ
ไม่มีกีดขวางบริเวณบันไดเลื่อน ขออภัยในความไม่สะดวก
เดี๋ยวไปลุ้นกันครับว่าที่ชานชาลาคนเยอะมากน้อยแค่ไหน
ผู้โดยสารโปรดทราบ กรุณาเข้าแถวรอระหว่างสัมภาระ
ก็พอสมควรครับ
ทางที่ผู้โดยสาร
ครับและนี่ก็คือ บรรยากาศกันสดๆช่วงบ่ายนี้ครับ ว่าวันนี้วันอาทิตย์วันหยุด มากน้อยแค่ไหนครับเพื่อนๆ นี่คือผู้ที่รอรถที่จะมุ่งหน้าไปลาดพร้าวที่สถานี MRT สีเหลืองสำโรง ตอนนี้รถไฟก็มาแล้วนะครับ
ผู้โดยสารโปรดทราบ ไม่มีการห้ามการ และห้ามเต้นหยอกล้อกันขณะรอ ขอบคุณค่ะ Attention Ladies and gentlemen, Please stand back and wait for
บอกเลยว่าเยอะมากครับดูผู้โดยสารที่ลงมานะครับจาก ที่มุ่งที่มาจากลาดพร้าวนะครับ มีผู้โดยสารลงมา อันนี้คือบรรยากาศบน ตู้รถไฟครับ ตอนนี้รถก็จะสำโรงแล้วนะครับ
สถานีต่อไป ทิพวรรณ Next station ทิพวรรณ ผู้โดยสารโปรดทราบ เนื่องจากมีประกาศผ่อนคลายการสวมหน้ากากในที่สาธารณะ เพื่อความปลอดภัย Area MRT Yellow Line suggests that you still wear a mask while using the system as recommended by the Ministry of Public Health. Next station ศรีเทพา ศรีด่าน Next station ศรีด่าน ผู้โดยสารโปรดทราบ ห้ามรับประทานอาหารและเครื่องดื่มในระบบรถไฟฟ้ามหานครสายสีเหลือง ขอบคุณค่ะ Attention please. Passengers are reminded that eating or drinking is not permitted in the MRT Yellow Line system. Thank you.
ผ่านช่วงโค้งมานะครับ ศรีเทพาศรีด่าน ชมวิว คลองสำโรง
ศรีด่าน ผู้โดยสารโปรดทราบกรุณาเดินเข้าด้านในของขบวนรถ ไม่ยืนกีดขวางบริเวณประตู ไม่ยืนพิงเสา และโปรดจับห่วง ราวหรือเสาขณะเดินทาง ขอบคุณค่ะ Attention! Please move inside the train, away from door areas. Do not lean against stanchions and hold straps, handrails, or stanchions firmly while standing. Thank you.
ครับนี้มาถึงสีด่านแล้วก็ ผู้โดยสารก็จัดว่าเยอะ เยอะนะครับก็วันหยุด ผู้โดยสารก็จะเยอะ
สถานีต่อไป สีแบริ่ง Next station สีแบริ่ง ผู้โดยสารโปรดทราบ โปรดเอื้อเฟื้อที่นั่ง สถานีต่อไป ศรีลาซาน Next station ศรีลาซาน
วันบรรยากาศวันหยุดนะครับ ก็จะต่างวันธรรมดาถ้าที่ทดลองใช้มาเนี่ยในวันธรรมดา ถ้าไม่ใช่ช่วงเร่งด่วนก็จะ ว่างครับ เราก็จะ ค่อนข้างที่จะ เดินได้นะครับอาจจะ หัวขบวนท้ายขบวนบางทีนะครับแต่ถ้าเป็นวันหยุดเนี่ย ก็จะเป็นอย่างนี้ครับแต่ถ้าเทียบกับอาทิตย์ที่แล้วเนี่ยอาทิตย์ที่แล้วเนี่ยเยอะกว่า คนเยอะกว่านี้
ศรีลาซาน
ตอนนี้กำลังเข้าศรีลาซาน ซึ่งก็เป็นสถานีที่
ผู้โดยสารโปรดทราบกรุณาเดินเข้าด้านในของขบวนรถไม่ยืนกีดขวางบริเวณประตู
สูงกว่า 20 เมตรนะครับสถานี
ไม่ยืนพิงเสาและโปรดจับห่วง
สูง 20 เมตร
ราวหรือเสาขณะเดินทาง
ก็ให้เพื่อนๆได้ดู
ขอบคุณค่ะ
ว่า บรรยากาศของวันหยุดเป็นยังไงนะครับ
Attention!
ผู้คนสัญจร
Please move inside the train, away from door areas.
ไปมา ทดลองใช้กัน
Do not lean against stanchions
ใคร ที่ยังไม่ได้ออกมา ก็
and hold straps,
เชิญชวนได้ออกมาใช้ นะครับ
handrails, or stanchions firmly while standing. Thank you. สถานีต่อไป สีเหีย Next station สีเหีย
นี่ครับซอยลาซาน อันนี้สีเหลืองนี่ก็คือมี ลานจอดรถอาคารจอดรถ7ชั้นนะครับจอดแล้วจร7ชั้น ขับรถมาก็เลี้ยวเข้ามาจอดได้
ผู้โดยสารโปรดทราบกรุณาเดินเข้าด้านในของขบวนรถไม่ยืนกีดขวางบริเวณประตู ไม่ยืนพิงเสา และโปรดจับห่วง ราวหรือสายขณะเดินทาง ขอบคุณค่ะ
ถ้าใคร ชอบทำบุญก็
Attention! Please move inside the train,
สามารถ เดิน ต่อสกายวอล์กไปวัดศรีเอี่ยมได้
away from door area. Do not lean against stanchions and hold straps, handrails, or stand.
เดี๋ยวดูนะครับแน่นๆอย่างเงี้ยอีก2สถานีโล่ง เพราะว่าสถานีต่อไปจะเป็นศรีนุช ให้ศรีอุดม แล้วก็จะเป็นสถานียอดฮิตครับ คือสถานีสวนหลวงร9
สถานีต่อไป ศรีอุดม Next station ศรีอุดม
วันหยุด รถ
ผู้โดยสารโปรดทราบกรุณาเดินเข้าด้านในของขบวนรถ
โล่งจริงๆ
ไม่ยืนกีดขวางบริเวณประตู ไม่ยืนพิงเสาและโปรดจับห่วง
รถบนถนนศรีนครินทร์นี่โล่งจริงครับ
ราวหรือสายขณะเดินทาง
ถ้าเทียบกับวันศุกร์เมื่อวานนี้
ขอบคุณค่ะ Attention! Please move inside the train, away from door areas. Do not lean against stanchions and hold straps, handrails, or stanchions firmly while standing. ร9 Next station สวนหลวงรามา9
ครับก็มาถึงสถานี ยอดฮิตแล้วครับเดี๋ยวก็คอยดูนะว่า ผู้โดยสารลงมากน้อยแค่ไหน ส่วนผมเองก็คงจะต้องตัดสินใจลงที่สวนหลวงร9เหมือนกันนะครับตอนแรกก็กดมาจากศรีกรีฑา เดี๋ยวเปลี่ยนใจลงที่สวนหลวงร9แวะเข้าไปซีคอนสแควร์ด้วยหน่อย วันนี้เขามีงานสุดท้ายนะครับทวิภพ1855เดี๋ยวไปดูบรรยากาศสักหน่อยว่า เป็นยังไงบ้าง
สวนหลวงร9สวนหลวงรามา9
ขบวนรถต่ คุณค่ะ
นี่ครับดู ว่ามากน้อยขนาดไหนนะ นี่คือสถานี สวนหลวงร9
ท่านที่ทอดจะลงทางออกที่1ห้างพาราไดซ์พาร์คสวนหลวงร9